นี่ครับ เอา ได้ผู้ละดอกสองดอกอยู่ เห็ดก่อ
นี่ครับ
เอา ครับ ไปเบิ่งบ่าวแผนพุ้น ก้มหลังกูจู้อยู่พุ้นครับ
ครับ
ไหนบ่าวแผน โอ้ ยับ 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 มาเอาดอกนี้กัน
มานี่บ่
นี่ นี่ นี่
มืดปะ
เอา นี่นะครับ ดอกน้อยเนี่ย เก็บบ่
เนี่ย
เออ โอ้ มีดอกหนึ่ง โอ้ งามงาม
นี่ นี่ คน
นี่ครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่าวแผน
ครับ
บ่าวแป้งนะครับ แล้วก็พรานบาสนะครับ เดี๋ยวบ่าวแผนห่างหายไปโดนเนี่ย เป็นหยัง เรียนหนังสือเด้อ
แม่นครับ เรียนหนังสือ
บ่ทันได้ว่างมาอีกเทื่อติ
ครับ มื้อนี้
ครับ มื้อนี้มากับบ่าวแผนนะครับ พี่น้องพาบ่าวแผนมานำลุยป่า หาเห็ดนำกันนะครับ มื้อนี้ย้ายโคกมาอีกแล้วนะครับ มื้อนี้เปลี่ยนมาทางบ้านหลังสันพี่น้องนะครับ บ่รู้ว่าสิได้เห็ดบ่นะครับ จั่งใดไปตามลุ้นตามเบิ่งนำกัน เป็นไดทางยากบ่มาทีแรก
โอ้
ใช่แต่
มันดีครับ
ไปนะครับ เดี๋ยวจั่งใดตามลุ้นตามเบิ่งนำกัน เห็ดก่อน้อยพี่น้อง ดอกน้อยๆ ส่ำเห็ดหมาก เห็ดระโงกพี่น้อง มีดอกเดียวนะครับ ไข่ก็เน่าแล้ว ไข่ดอกนี่น่าจะเน่าแล้วนะครับ ไป ตามลุยกันต่อนะครับ พ้อห่างๆ นะครับ เห็ดก่อน้อยนะครับ ดอกน้อยพี่น้อง เห็ดก่อนะครับ เห็ดก่อใหญ่พี่น้อง มีสองดอกครับ นี่ พ้ออีกดอกหนึ่งครับ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง หน้าแหล่น้อยครับ เห็ด โอ้ ฝากอีกดอกหนึ่ง มันตีนเหยียบเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ ดอกหนึ่ง โอ้โห เห็นปะ อ๋อ นี่ เห็ดถ่าน
สวย สวย
ฝากให้อีกดอกหนึ่ง เห็นปะ เนี่ย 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 ฝากขวัญเนี่ย
โอ้ หลีดีโพดเลย
โอ้ สามคนว่ากัน สิพากันย่างแข่งกันครับ บ่าวแผน บ่าวแป้ง พันบาท ถ่าน
ได้อยู่ครับ
ตาหน่อยเก็บเห็ดถ่านมันเหรอ <laughs> พันบาท
สวยๆ กำลังสวย
เห็ดผึ้งครับ พ้อเห็ดก่อเลยพี่น้อง ขึ้นราเบิดละมั้งครับ ขึ้นราเบิดทุกดอกครับ เห็ดก่อ ดอกน้อยๆ เนี่ยขึ้นราครับ อยู่ในฮ่มดีหลายพี่น้อง ขึ้นรานะครับ อีกดอกหนึ่ง นี่นะครับ ขึ้นราจังซี่ ดอกขาวๆ สิพี่น้อง ไป ไป หน้างัวมั้ง เก็บมาก่อน เห็ดก่อพี่น้อง นี่ครับ เห็นเห็ดก่อบ่ บ่าวแป้ง
บ่เจอเลยครับ ตอนนี้
ฮะ เอ๊ะ เห็ดหยัง
ก่อไอ้ หูเพียสอง สาม
เก็บ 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 ปาด บ่าวแผน
นี่ตัวนี้
นี่พี่น้อง ฟ้าว ฟ้าวเด้อ ฟ้าวเด้อ นี่ครับ อุ้มหนึ่งครับ เอ้า บ่าวแป้งไม่เห็นแต่เนี่ย เสียสละหรือไม่เห็น <laughs> มา พี่ครับ เขาอุ้มนี่คุ้มเลย เดี๋ยว <laughs> เด้อ พันบาทเด้อ พันหมู่เด้อ นี่ครับ อู้ อุ้มนี่คักแน่เถอะ
อู้ งามเถอะ
นี่ครับ
เห็ดก่อ
ก่อ นี่ครับ เอา ได้ผู้ละดอกสองดอกอยู่ เห็ดก่อ
นี่ครับ
เอา นะครับ ไปเบิ่งบ่าวแผนพุ่น ก้มหลังกูจู้อยู่พุ่นครับ
ครับ
ไหนบ่าวแผน โอ้ เหยียบ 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 มาเอาดอกนี้กัน
อันนี้ป่ะ
นี่ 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 นี่
มืดป่ะ
เอา นี่ครับ ดอกน้อยเนี่ย เก็บบ่
เนี่ย
เออ อีกดอกหนึ่ง โอ้ งามงาม นี่ นี่ครับ ใจเค้ก อย่า ยังบ่มีเนาะ โอ้ย อย่า นี่ครับ ดอกน้อย กระต่าข่อยอยู่ไสน้อบัดนี้ เห็นบ่
ตาเจ้าอยู่ไส
เด้อ อย่าไปเหยียบเห็ดก่อเด้อ
โอ้ เพื่อไปเหยียบไปทันละ
ไหนพันบาทได้บ่ พ่อน้องข่อยจากดอกวะ
บ่ เห็ดยังบ่นี่ กินได้บ่ กินบ่ได้ว่ากิน
โอ้ ทิ้งเลย
อันนี้กินได้อยู่
สามดอกพี่น้อง นี่ครับ โอ้ หลุด หลายบ่ นี่ครับ ไหนบ่าวแผน เอ้า ฟันบาดไปทางไหนล่ะ <laughs> ไปพี่น้องลุยต่อครับ เอาละครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะครับ สำหรับผลงานของเรามื้อนี้พี่น้องนะครับ ผลงานสี่คน คนละตานะครับ ก็เป็นเห็ดรวมนะครับ เห็ดรวม เห็ดก่อ เห็ดนาขาว นาแลนะครับ เห็ดถ่านครับ ได้ระโงกมาสองดอกของเขานี่ครับ ระโงกดง นี่ก็ตาบ่าวแผนพี่น้อง โอ้ แกงใหญ่อยู่บ่าวแผนกันเลยครับ อันนี้ 1,000 บาท เกือบเต็มตาครับ 1,000 บาทอ่ะ
ตาหน่อยเนาะ
เอ้า ตาทำนี่แหละ
เหมือนเดิม
เอาบ่าวแป้งครับ นี่ของผมพี่น้อง
ก่อ
ก่อหน้าแหละ
หน้าขาว
เนี่ย สุดยอดวะ เอาละครับ จังใดก็คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่พี่น้องนะครับ สิพาไปโคกใดนะครับ ไปทางใดนะครับ คอยลุ้นคอยติดตามนำกันเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้ ได้เกี่ยมแค่นี้นะ